สบายดีพี่น้องชาวลาวนะครับ นี่ผมจะมาแนะนำแป้งนะครับ แป้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมเนยกรอบนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนลาวเองนะครับ ก็คือแบรนด์นี้ครับ แบรนด์นี้เนาะ นี่ บิวตี้เนยกรอบนะครับ เป็นแบรนด์ภาษาลาวนะครับ ขายอยู่ที่ประเทศลาวนะ คือมีผู้ใดอยากเฮ็ดขนมเนยกรอบขายนะครับ แต่ว่าอยู่ประเทศลาวนะครับ สามารถติดต่อไปที่เบอร์ 02058862838 นี่ดู 02058862838 นะครับ นี่เบอร์นี้นะครับ หรือเฟซบุ๊ก บิวตี้เนยกรอบนะครับ สามารถติดต่อเพิ่นไปได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากจะได้แป้งเฮ็ดขนมสำเร็จรูปแบบนี้ไปใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้ามาสั่งกับที่เพจผมเนี่ย มันก็ต้องเสียค่าขนส่งสองทอดเนาะ ผมต้องส่งจากนี่ไปหนองคาย แล้วก็ลูกค้าก็ต้องเสียค่าส่งจากหนองคายไป ข้ามไปประเทศลาวอีกทอดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อเป็นการตัดปัญหาตรงนี้ครับ เพิ่นก็เลยสั่งของผมไปเนี่ย สั่งแบบเนี่ยของผมข้ามไปเฮ็ดอยู่พุ้นนะ ลูกค้าท่านเนี่ย เพิ่นก็สั่งของผมข้ามไปเฮ็ดอยู่พุ้น สั่งทีละ 100 กิโลแหละนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกว่าผมเฮ็ดโลโก้เฮ็ดหยังให้ไปขายอยู่ฝั่งพุ้นนะ ให้เป็นตัวแทนประมาณนั้น เป็นประมาณว่าตัวแทน แต่ว่าเพิ่นก็สร้างแบรนด์ของเพิ่นเองนะครับ เพิ่นก็สร้างแบรนด์ของเพิ่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวลาวผู้ใดอยากเฮ็ดเนยกรอบนะ ก็ติดต่อไปเลยนะครับ เฟซบุ๊กเนยกรอบบิวตี้นะ เบอร์โทร 02058862838 นะครับ เพิ่นก็คุยง่ายเนาะ เพิ่นก็คุยง่าย นิสัยดี อัธยาศัยดีนะครับ มีหยังก็ถามเพิ่นนะครับ อยากได้อุปกรณ์ก็ถามเพิ่นได้ครับ เบอร์ที่ผมติดต่อ เบอร์ที่ผมให้ไปเนี่ยเนาะ ว่าก็จะสะดวกกว่านะครับ ก็สะดวกกว่า เพราะว่าผมอยู่ฝั่งประเทศไทยนะ ก็ขายแป้งขายหยังอยู่ประเทศไทยนะครับ การขนส่งไปประเทศลาวอาจสิลำบากนิดนึงนะ ก็เลยอยากให้พี่น้องไปสั่งกับแบรนด์นี้นะ เพราะว่าเวลาการจัดส่งจัดหยังก็ได้ไปแบบล็อตใหญ่ทีเดียวนะครับ นะ สำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะ คือขายเนยกรอบ ขายโตเกียวอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ แล้วก็ใช้แป้งเนยกรอบของบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพอยู่แล้ว อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์แบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้นได้ที่ 100 กิโลเท่านั้นนะครับ 100 กิโลเนี่ย ก็จะใช้เงินประมาณ 6,500 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งให้นะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้าซื้อแป้งเนยกรอบของบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพประจำอยู่แล้ว อยากจะสร้างแบรนด์เนี่ย ทักมาคุยได้เลยนะครับ ค่าบล็อกค่าอะไรเนี่ย ผมก็สามารถที่จะทำให้ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะอยาก เพื่อประโยชน์ของการต่อยอดนะมันก็จะ มีประโยชน์เรื่องการต่อยอด ขยายสาขาอะไรเงี้ยครับมันก็จะดีกว่านะฮะ โอเคครับ ใครสนใจก็ทักมานะ